Hello,
สวัสดี
welcome back to
Honey Toon Channel
ไม่เห็นพี่เลย
Honey Toon Channel
Honey Toon Honey Toon
Honey Toon Honey Toon
<laughs> Honey Toon Channel. Today we will take you to Thai market in Dubai. Check it out.
เองไม่ได้รับใครมาจ้า รับอะไรดีจ๊ะ นี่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 แขวนอยู่พี่ กุ้ยช่ายไข่25ครับ เดี๋ยวมีใบรายการอยู่มาติ๊กใส่แล้วรบกวนเขียนชื่อให้หน่อยนะจ๊ะ
Okay. Okay, we this one เนาะกุยช่าย fry เนาะหนึ่งเนาะ
Hi, how are you?
พี่คะ กุยช่าย What you want to eat?
นวลก็ได้
Let me know.
โอเค
Waiting for กุยช่ายพี่วันคะ Can you take my money 40 dirham?
มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่างชาติยังไม่จ่าย
Close. เดียได้อะไรคะ ประมาณให้พี่หวังชิมสักคำไหมพี่หวัง you want to taste? Try.
อะไร
ทอดมันปลา ขอบคุณค่ะ No, not me, you. อันนั้นก็น่ากินเงา Can I buy and take home ใช่ไหม ข้าวหน้าเป็ดด้วยอ่ะ อยากกินไหมอ๋ออยากกินก๋วยจั๊บหมู
ก๋วยจั๊บ
พี่กินก๋วยจั๊บใช่ไหม
อืม
ได้ค่ะ
ลูกชิ้นไหมคะ
ลูกชิ้นไหมคะไม้ละ10ค่ะ
ยัง
25ไก่จ้อค่ะ เส้นละ20ค่ะ
ได้เลย20ใช่ไหม
อันไหนดีคะ
เอาไก่จอไหมคะ
หืม
ไก่จอไหมคะ
เป็นที่จริงจ้า
โอเคค่ะเอาไก่จออันหนึ่งค่ะ
หั่นเลยนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไข่พะโล้ถามได้ค่ะ
So back to take this one. อยากกินอันเนี้ย
สองคนหนึ่งกล่องใช่ค่ะ
I want to eat this. ได้แล้วอ๋อนี่ได้ อันนี้เราว่าจะไปเอาแหนมอะยำแหนมอะ
แหนมอันนี้คือยำปาก
แล้วก็จะเอาก๋วยจั๊บให้พี่หวัง
โอ้ยใช่ค่ะ25จ้าแต่รบกวนเขียนคิวหน่อยนะ
นี่ ของข้าวปูน
หยิบตรงนั้นเขียนเลยรบกวนเขียนชื่อด้วยนะ
หนึ่งอัน แล้วปลาระเบิดได้ยัง
ยังค่ะ
จ๊ะ
พี่บูปลาระเบิดชามหนึ่งของลูกค้าด้วย นู่นน่ะกระทะนู้นขึ้นพอดีเลย
อันนี้นะคะ 40
ทั้งหมด
เขียนเสร็จส่งหาเสื้อแดง
อันนี้ 25อันนั้น 20
อันนี้ค่ะ
ตรงกล้องได้เลยจ้ะ
จะเป็น 45
45มี5ให้ไหมคะที่รัก
อันนี้ก็เพิ่งขึ้น
ให้พี่เขา
ขอบคุณค่ะอ่ะอันนี้เอากุ้ยช่ายก่อน
ขอบคุณค่ะ กุ้ยช่ายโอเคได้กุ้ยช่ายแล้วไหน
อืม ฮะ
พิงเจียวละมา
อะไรครับ
มีตาพายเหรอ
ไหนอะ คนให้หมดเลย
ไม่ใช่
ใช่จ้า
ไม่ใช่
พี่เคสยัง
ได้ยินยัง
ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
โอเค
เยอะเดี๋ยวมันจะตลาดมันจะวาย เห็นยัง นั่นน่ะครอบครัวฝอมานู่นน่ะ อันนั้นน่ะน่าจะซื้อกลับบ้านไอ้น้ำพริกนั่นน่ะ
จีจ๋าถ้าทางโน้นฟรีก็มาทางนี้มัน
บะหมี่หมูกรอบแล้วก็ข้าวหมูกรอบ Honey, do you want us the crispy egg noodle or do you want the crispy belly with sticky rice or with just only rice? ขอโทษนะคะ เอาข้าวหมูกรอบกล่องหนึ่งแล้วก็บะหมี่หมูกรอบกล่องหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค the last one.
เราช่วยอะไร
เอาทีหลังเหรอ ไปกินก่อนก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ water drink any
ยัง
drink, any juice later. Okay, where is dear?
เจอนู่นผู้กา
โอเคโอเคจ้ะ
เอานี้ก็เอากิฟให้เดียก็ได้ ให้น้องเดีย
อะไรครับ
เอา
อันนี้เข้า
เออ ไปเอาแหนม
น้ำอะไร
แหนมตรงนั้นกันแล้วเราก็หาที่กินกัน
โอเค
เออ only one.
รับอะไรดีคะ อันนี้ชิ้นเนื้อ นี่ไก่จ้อ
ขอโทษนะคะ ขอยำแหนมคลุกทีนึงค่ะ ยังแหมโอเคไหมอ่ะ
ไม่มี flavor yet.
Because you not open this one yet.
Oh my god, we have a lot of food and something takeaway also. If you want to come here, I recommend you to take some own mat, right? No seat available, even we come early. You will enjoy with the Thai food in the Thai market. This market is not have every day. You have to check at the Thai consulate website or Facebook. Please subscribe us at Honey Toon Channel. มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว